ก็ ก็ ก็พูดได้อย่างเดียวว่าคือก็ก็ห่างกัน ห่างกันแล้วก็ไม่ได้คุยกันเลย
ตั้งแต่
ยังยังพูดไม่ได้ว่าเลิกไหมก็ต้องถามพี่เขาดีกว่าค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่รู้อะไรชัดเจนเลย
ถือไมค์พูดได้ห้าร้อย ไมค์เด็ดไมค์
เห็นปะเห็น
ตั้งแต่เรา
แต่ว่าไม่
รูป
ออกมาบอ
ได้คุยกัน
ลึกๆอ่ะ
กว่า
พูดได้ห้าร้อย
เราไม่ได้คุยกันตั้งแต่เขามีติดต่อเลย
จริง
ได้หน้าแน่ฮะเนี่ย
ก็ไม่มีนะคะก็มีแค่เอ่อ
ได้ห้าร้อยให้จริง
ฮะ
วันพ่อที่แบบว่าส่งมาอวยพร
ให้จริงห้าร้อย
อะไรนะ
คุณพ่อเฉยๆค่ะแค่นี้เอง
ให้ทุกคนถือไง ถ่าย
เหมือนว่าฝ่ายชายเป็นฝ่ายมาก่อน
ใช่เหรอ
คือเหมือนกับว่า ทะเลาะกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าห่างกันทั้งคู่ไม่ได้แบบว่าเขาห่างไปคนเดียว
นานนานหรือยังครับ
ก็ประมาณเดือนกว่า
ทะเลาะกันนี่เป็นปัญหาเกี่ยวกับว่ามีมือที่สามเข้าแทรกไหมครับหรือว่ายังไงครับ
มือที่สามไม่มีนะคะไม่เคยทะเลาะกันเรื่องมือที่สามแต่ว่า
ใครดึงดึงวะไม่ดึงนะ
เขาจะมีหรือว่าอะไรอย่างงี้หนูหนูก็ไม่รู้เพราะหนูไม่เคยเช็คเลยใช่
เออ
เป็นเรื่องปกติอะเหมือนแบบว่าคู่ทั่วไปเขาทะเลาะกัน
ก็ฝั่งนี้ไม่ถามมาฝั่งซ้าย
ก็อาจจะเป็นเรื่องแบบเข้าใจผิดกันมากกว่าแบบว่า อาจจะด้วยอายุหรือว่าความคิดที่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบว่า ก็ไม่มีใครคิดว่าตัวเองผิดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่คุยกัน
แต่มันเน็ตมันเหมือนไอ้ออฟไง
ใช่ใช่ค่ะก็ปล่อย หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่กลัวหรอกไอ้เหี้ยเห็นก็เห็นไปเถอะ
ก็ คือมันก็เหมือนคุย
ขอให้อยู่ขอให้มันอยู่กลางก็พอ
เขาเรียกว่าอะไรอะแบบว่าพอทะเลาะกันก็ห่างกันก็เลยไม่ได้
ฮะ
ได้เฟรมก็พอแล้ว
คุยกันปกติ
จริง
หนูไม่เคยโดนง้ออยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนเขาเขาไม่ค่อยง้อค่ะใช่
พ่อก็ไม่ซีเรียสไม่จริง
ก็เหมือนเรียกว่าคุยกันแบบว่า คุยกันเขาให้เข้าใจกันมากกว่าไม่มีใครง้อใคร
แก้วแต่ข่าวที่ออกมาเหมือนฝั่งเขาบอกว่าแบบเลิกไปแล้วห่างแล้ว เหมือนไม่ได้คุยแล้วเหมือนว่าเขาเขาให้เหตุผลเราไปแล้วว่าเพราะอะไร
ไม่ดึง
หรอ
มีคุยมีได้เหมือนข่าวมาฝั่ง
ไม่ อืมก็ถ้าเขาพูดว่าเลิกก็เลิกอะ
มีใครเป็นกำลังใจไหมคะแก้วให้เราคุยกันอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่เราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ไม่มีนะคะเขาก็ตามใจเราค่ะคือถ้าถ้าเราอยากจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร อยากจะทำอะไรหรือว่าอะไรอย่างงี้เขาก็จะแบบว่าสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วไม่แบบว่าขัดขาน
เขาบอกเหตุผลไหมคะที่เขาอยู่ก็หายไปหรือว่าบอกเหตุผล
ก็ คือก็ความจริงเขาก็ไม่ได้บอกนะคะว่าแบบจะหายไปหรือว่าอะไรแต่ว่าคือเราก็คุยกันแล้วแล้วก็แบบ คือเหมือนแบบว่ามันทะเลาะกันมากกว่าแล้วก็หายกันไป
เขาเหมือนว่าแบบ ยังรออยู่ไหม
ถ้าพูดอย่างนั้นก็ไม่รอแล้วมั้ง <laughs> คงไม่รอแล้วค่ะ
เราจะมีโอกาสไปเที่ยวไหมคะแก้ว
เราเราคงไม่เราคงไม่ไปอ่ะ
เราเสียใจไหมคะกับความรัก
ก็ถ้าถามว่าเสียใจไหมก็มันก็มันก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วเพราะว่าก็ คุยกันมารู้จักกันมาขนาดนี้แล้วก็สองปีกว่า
ตามเขาเป้าแล้วก็ไม่เสียใจหรอก
มีเสียน้ำตาไหมครับ
<laughs> ก็
อัพก็มี
อืมไม่นะคะปกติหนูไม่ค่อยระบายในไอจีแต่ว่าเอ่อจะแบบว่า ก็ แสดงว่าแก้วก็ค่อนข้างที่จะเครียดเหมือนกัน ก็นิดนึงค่ะก็อยากให้เขาเอามาพูดเหมือนกันนะคะว่าจะเอาไง แต่ว่า
รัวกันทับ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 เลยมันแล้วเกิน
ที่ไหนได้แสบตา
เปล่าออกเซนก็คิดถึงลุงชายเปล่าก็แสบตากล้องเลยแหละ
ก็ ความจริงก็ทั้งคู่แหละค่ะเพราะว่าเรา ก็คงไม่มีแค่อยากเลิกอะ พอ พอมันมาสุดทางก็มันก็เราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะ ก็ความจริงเขาก็ควรจะโทรมา <laughs> ไม่รู้ ใช่
เราเราเรารู้สึกมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหม
อ๋อก็ มันก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วค่ะก็แบบว่า ทะเลาะกันบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็ ไม่มีอะไร ก็ทราบแหละค่ะ ว่าอายุที่ห่างกัน เข้ากันได้ยาก ก็ก็ด้วยค่ะแล้วก็
รักกันใหญ่เลยครับ
หลายๆเรื่องแก้วว่าหลายๆเรื่อง
มันกันเลย ชอบ
ก็ไม่ไม่คงไม่มีเรื่องมือที่สามหรอกค่ะเพราะแก้วก็ไม่ได้ไปเช็คไม่ได้อะไรอยู่แล้วไม่รู้เขาคุยกับใครบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็ก็ไม่คิดว่าน่าจะมี
พ่อเราโกรธนะเพราะก่อนนี้พ่อเราโกรธมากแล้วแต่พ่อแบบเอาชนะใจแล้วแบบอยู่ๆก็แบบหายไป
<laughs> ก็ไม่ใช่เขาหายไปหรอกค่ะก็เหมือนว่าเราทะเลาะกันมากกว่าก็หายกันทั้งคู่ค่ะก็คือแก้วว่าไม่ไม่มีใครผิด
แก้วเหมือนคนที่อยู่รอบๆข้างแก้วเขาบอกว่าเออแบบช่วงนี้ค่อนข้างแบบสับสนแล้วก็งงเหมือนกันว่าเพราะอะไรจริงๆที่เขาไม่เคยคุยกับลูก เหมือนเขาเหมือนที่เขาพูดกับหนูเหมือนคล้ายๆกับว่ากลางๆแบบเอ๊ะดีกันไปไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ เรียกว่าอะไรมันมันไม่ใช่เราไม่ได้มาบอกเหตุผลว่าแบบเลิกกันเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับว่ามันห่างกันมาเองแล้วก็ใช่มันก็ห่างกันไปเองไม่ได้มาบอกว่าฉันเลิกกับเธอเพราะอย่างนี้อย่างนี้นะเธอเป็นอย่างนี้ เคลียร์แต่ไม่ เคลียร์นิดนึงก็ดีค่ะ
กลับมาง้อคืนดีไม่ดีโอเค
คงต้องใช้เวลาค่ะตอนนี้ก็ ยังยังดีกว่า
ข่าวว่าพี่ก้องเขาบอกเราว่าแบบเรามี
เหตุผลแบบว่าละครมากเลย เออ แต่ว่าคงไม่มีหรอกค่ะใครใครบ้างที่จะไม่อยากได้คนดีๆถูกไหมคะคือแบบว่าคือเราเจอคนดีๆแล้วเราก็อยากเจอคนที่ดีกว่า แล้ว เหตุผลไอ้ที่บอกว่าดีเกินไปก็ว่ามันไม่มีในโลก
โอเคไหมคะ อ่าแค่เป็นสกู๊ปต่อนะคะ
โอเค